เทศบาลเมืองตาคลีโดยการนำของนางเพ็ญพิศศรีภพนายกเทศมนตรีเมืองตาคลีพร้อมรองนายกเทศมนตรีเมืองตาคลีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตาคลีพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกกองฝ่ายของเทศบาลเมืองตาคลี ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพบปะชุมชนเพื่อนำบริการขั้นพื้นฐานลงสู่ชุมชนทั้งบริการในด้านต่างๆโดยครั้งนี้ได้จัดกิจกรรมกันที่บริเวณสนามโรงเรียนวัดโพนทองในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปมีชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สี่ ชุมชน คือชุมชนบ้านใหม่โพนทอง ชุมชนวัดพุทธ ชุมชนตลาดโพนทอง และชุมชนพญานาค และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า ห้าร้อย คน เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เทศบาลเมืองตาคลีได้จัดกิจกรรมพบปะชุมชน เพื่อนำบริการขั้นพื้นฐานสู่ชุมชน และรับฟังปัญหาความเดือดร้อน พร้อมแลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้านการพัฒนากับชุมชน ในลักษณะของกิจกรรมเทศบาลเคลื่อนที่ โดยมีทีมงานจากทุกกองฝ่าย ร่วมกันออกให้บริการประชาชน พร้อมทั้งให้ความรู้และกิจกรรมในด้านต่างๆ โดยครั้งนี้จัดกิจกรรมกันที่บริเวณสนามโรงเรียนวัดโพนทอง ในงานมีประชาชนในชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง สี่ ชุมชน ได้แก่ชุมชนวัดใหม่โพนทอง ชุมชนวัดพุทธนิมิตร ชุมชนตลาดโพนทอง และชุมชนพญานาค ในส่วนของกิจกรรมนางเพ็ญพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี ได้นำคณะสมาชิกออกพบปะประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อน พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนข้อมูลทางด้านการพัฒนากับประชาชน ซึ่งในวันนั้นมีประชาชนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน